Just run away with me, darling.
วิธีตั้งค่าอัดหน้าจอโดยไม่ต้องใช้แอป เข้าไปที่ตัวตั้งค่าของโทรศัพท์ของเราเลยนะคะ ตัวนี้ กดเข้าไป เพราะว่าบางทีเราไม่ได้เปิดการตั้งค่าอัดหน้าจอ มันจึงไม่สามารถทำให้เราอัดหน้าจอโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนหานะคะ เลื่อนหาคำว่าแอปของระบบนะคะ ของโค้ชน้อยอยู่ข้างล่างนี้เนาะนะคะ ของเพื่อนๆอาจจะอยู่อีกส่วนหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วเลื่อนหาคำว่าแอปของระบบแล้วกดเข้าไปค่ะ และกดคำว่าการอัดบันทึกหน้าจอ ทีนี้นะคะของโค้ชน้อยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนื่องจากว่าโค้ชน้อยกำลังทำการอัดหน้าจออยู่นะคะ ก็นะคะถ้าคุณต้องการให้อัดหน้าจอได้นะคะ คุณก็ไปเปิดตรงการแตะหน้าจออัดการบันทึกตัวนี้นะคะ ให้เป็นสีเขียวแบบนี้ และถ้าต้องการให้บันทึกเสียงของเรานะคะ ก็เปิดตัวนี้นะคะ ให้ขึ้นสีเขียวแบบนี้เนาะหรือถ้าต้องการให้เห็นหน้าของเราด้วยก็เปิดตัวนี้นะคะ วันนี้โค้ชน้อยไม่ได้เปิดอัดเห็นหน้าตัวเองนะคะโค้ชน้อยก็ปิดไว้เนาะนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะว่าของเพื่อนๆได้เปิดไว้หรือยังเนาะถ้ายังไม่เปิดก็ไม่สามารถอัดหน้าจอได้ ถ้าอยากอัดหน้าจอก็ลองไปตรวจสอบโทรศัพท์ของคุณดูนะคะ ว่าเปิดหรือยังเนาะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับโค้ชน้อยด้วยนะคะ และที่สำคัญอยากให้โค้ชน้อยทำคลิป Video เกี่ยวกับเรื่องใด อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Just run away with me, darling.